สวัสดีนะครับพี่ครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่
ชื่อตุ๋ยครับ
พี่ตุย พี่ตุย
ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยครับ
พี่ตุ๋ยเนาะพี่ตุ๋ยเป็นอะไรมา
ครับ
ปวดตรงไหน
อ่าเวลายกของหรืออะไรหนักๆนะครับมันจะเข่าปวดครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะ ก็ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะพี่ตุ๋ยนะ
ครับ
ก็คลิปนี้ผมขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่เบอร์หน้าไม่เบอร์อะไร ก็ขอให้ลงเป็นวิทยาทานนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ก็ขอให้รวยเยอะๆนะพี่ตุ๋ยนะ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่น เอ่อ ผมขอแนะนำตัวผมก่อน เอ่อ คนเขาเรียกผมหมอเทวดา นะฮะ ผมไม่ใช่หมอเทวดา ผมไม่ใช่หมอไม่ใช่เทวดา ผมเป็นคนธรรมดา นะฮะ ผมจะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรี นะฮะผมไม่ใช่หมอ
ครับ
ถูกต้องนะฮะ
ครับ
ก็เรียนพี่ พี่ พี่ พี่ตุ๋ยก่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขั้นตอนผม ผมก็จะเอาพระผมเนี่ยแขวนคอไว้ ก่อนทำพิธีมันปวดตรงไหนพี่ชี้จุดปวดเลย
ตรงเนี่ยครับ
เข่าสองข้างตอนนี้ยังปวดอยู่
ครับ ตอนนี้ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ครับถ้าถ้ามันแบบยกหนักๆอะครับมันจะกลับบ้านมันจะปวดนะครับ
ยกหนักๆเช่นอะไรพี่
ก็ยกของเนี่ยครับเวลาทำงานส่งของนะครับ
อ๋อยกของ ตอนนี้ยกจะปวดไหม พี่ตุ๋ยลองเดินไปยกเก้าอี้หน่อยสิพี่
ถ้าถ้ายกอย่างเงี้ยไม่ปวดถ้าถ้าหนักๆสิบกว่าโลอะปวดเลยครับ
เก้าอี้ อ๋อโอเค แล้วถ้าลุกขึ้นแล้วก้มลงปวดไหมฮะพี่
ไม่ไม่นะฮะ
ไม่ปวด
ครับ
และ และ แล้วจะให้ผมเคลียร์ เคลียร์ตรงไหนพี่
ก็หัวเข่านะครับ
โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเจ้ากรรมนายเวรปวดแค่หัวเข่าจุดเดียวเหรอพี่
ครับ
โอเค เดี๋ยวผมดูเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะ
แต่ถ้าบางทีมันก็หลังชอบยอกอะครับ
หลังยอกตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
ไม่ไม่ปวดแล้วครับ
โอเค เออ มันเป็นกรรมจากผมไม่รู้ชาติไหนนะ เราอาจจะเผลอไปตีหมาไงพี่ เผลอไปตีมันบ้างไหมพี่
ใช่ เตะเลยครับ
เออ นั่นน่ะ
สมัยไม่ใช่ชาติก่อนชาตินี้แหละครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ ผมเห็นมันเป็นภาพว่าไปตีหมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วก็กรรมมันก็สะท้อนกลับมาเฉยๆไงพี่ นะฮะ ทีนี้มันก็ไม่ยากพี่ เราก็ไปอุทิศ ทำบุญก็อุทิศให้กับนึกถึงหมาที่เราเคยไปตีไงพี่
ครับ
นะฮะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดมันก็จะโล่งแล้วพี่ตุ๋ย
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ ไปทำบุญสักหกร้อยบาทก็ได้นะพี่นะ
ครับ
ทำทีละร้อยสองร้อยจนกว่าจะครบอ่ะ ทำแต่ละครั้งพี่ตุ๋ยก็อธิษฐานว่า อุทิศให้หมาที่ได้ตีไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะพี่เนาะ
ครับ
แค่นี้มันก็จะโล่งหมดละ ทีนี้เข่าสองข้างที่ผมดูทางในเนี่ย มันก็เหมือนเข่าขวามันจะหลุดอยู่นะ และเข่าซ้ายมันจะขึ้นเคลื่อนนะ
ครับ
เนี่ยผมกำลังเสกให้เข่ามันติดอยู่นะ ทั้งสองขาสองข้างเลยนะ หลังก็กระดูกเคลื่อนสามท่อนอยู่เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวผมเสกใหม่เลย อย่าลืมไปทำบุญสัก หกร้อยบาทนะพี่เนาะวัดไหนก็ได้นะพี่เนาะ
ครับ ครับ
เอา ลุกเลยพี่หายสนิทแล้วเลยทั้งเข่าทั้งขาลองดูว่าโล่งไหมพี่จุ๋ย
โล่งๆครับ
โล่งนะพี่เนาะ
ผมครับ
ครับโชคดีนะพี่จุ๋ยเนาะ
ใช่เลย